ก็จากที่เรียนเบื้องต้นเมื่อเมื่อช่วงเช้านี้ก็โอเคครับใน
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้รู้ก็ได้รู้จากโค้ชทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะเรื่องเรื่องโครงสร้างของการอ่าก่อสร้างรวมถึงอสังหาทุกอย่างเนี่ยกว่าจะได้เป็นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะกว่ามากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับผม
พี่น็อตเนาะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะพี่น็อตตอนนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
อ่าปกติเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไม่ใช่เมน
อื
อสังหาเลยเป็นเมนเกี่ยวกับพวกพืชผักผลไม้แปรรูปครับ
มค่ะค่ะ อ๋อ
ซึ่งผมก็มองเห็นว่าเอออ่าอสังหานี่น่าจะไปได้ก็เลยมาศึกษาคอร์สนี้ดูครับ
โอเคเยี่ยมมากแล้วหลังจากเรียนไปหนึ่งวันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็จากที่เรียนเบื้องต้นเมื่อเมื่อช่วงเช้านี้ก็โอเคครับใน
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้รู้ก็ได้รู้จากโค้ชทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะเรื่องเรื่องโครงสร้างของการอ่าก่อสร้างรวมถึงอสังหาทุกอย่างเนี่ยกว่าจะได้เป็นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะกว่ามากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ โอเคแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนแล้วยังลังเลอยู่บ้างอะคะ
เอ่อถ้าเพื่อนๆสนใจแนะนำคอร์สนี้เลยครับเป็นคอร์สที่ดีมากนะครับถ้าใครไม่มาเรียนนี่ไม่สมควรที่จะเป็นนักพัฒนา
ค่ะ
<laughs> แน่นอนครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ